ข้อมูลที่ดี ข้อมูลที่ดี ควรมีลักษณะดังนี้คือ จดไปด้วยนะคะนักเรียนจดลงในสมุดด้วยเลยข้อมูลที่ดี ควรมีลักษณะดังนี้คือ ต่อได้เลยครับ นี่คืออีกหนึ่งหัวข้อนะคะข้อมูลที่ดีควรมีลักษณะดังนี้คือ เมื่อกี้เราจดถึงเรื่องความหมายใช่ไหมคะอันนี้ก็คือข้อมูลที่ดี ควรมีลักษณะดังนี้คือแล้วก็ตีเส้นใต้นะคะเอาไม้บรรทัดตีเส้นใต้ไปด้วย เสร็จยังคะ เร่งมือหน่อยค่ะ เสร็จไหมคะ ให้เวลาอีก1 นาทีนะให้แค่1 นาทีพอ แล้วขึ้นที่ข้อ1คืออะไรข้อมูลที่ดี คือข้อ1ว่ายังไงคะ ต้องอะไรคะ ข้อที่1ต้องถูกต้อง แล้วก็อะไรเชื่อถือได้ ถูกต้อง เชื่อถือได้ ถ้าคุยกันมากครูตาจะขึ้นข้อที่2เลยไม่คอยแล้ว เพราะถ้าคุยกันถือว่าเสร็จแล้วใช่ไหมคะ ข้อที่1ถูกต้องเชื่อถือได้ เสร็จไหมคะ สั้นๆไหนใครยังไม่เสร็จ เสร็จไหมคะ เสร็จแล้วนะคะต่อไป ถ้าคุยกันแล้วแสดงว่าเสร็จแล้วนะคะครูตาไปข้อที่สอง ข้อที่สองคืออะไรคะ ช่วยกันอ่านสิ รวดเร็ว เป็นปัจจุบัน ทันต่อความต้องการของผู้ใช้ รวดเร็วและเป็นปัจจุบัน ทันต่อความต้องการของผู้ใช้ เสร็จไหมคะ เหลือกี่คนคะยังไม่เสร็จ โอ้เยอะเหมือนกันนะคะ เสร็จแล้วนะคะ โอ้ยทำไมนานจังเลย ผิดคาดผู้ชายกลับเสร็จเร็วกว่าผู้หญิง สักครู่ค่ะเดี๋ยวรอเพื่อนแป๊บหนึ่งก่อน นะคะข้อที่2คือรวดเร็วและเป็นปัจจุบันทันต่อความต้องการของผู้ใช้นะคะ เสร็จแล้วส่วนใหญ่เสร็จแล้วนะคะ ต่อไปเป็นข้อที่3นะคะ ข้อที่3 อะไรคะ อ่านว่าไงข้อที่3ครบถ้วนสมบูรณ์ ซึ่งขึ้นอยู่กับการรวบรวมข้อมูลว่าตรงกับความต้องการของผู้ใช้เพียงใด ครบถ้วนสมบูรณ์ ซึ่งขึ้นอยู่กับ การรวบรวมข้อมูล ว่าตรงกับความต้องการของผู้ใช้เพียงใด ข้อ3นะคะครบถ้วนสมบูรณ์ ซึ่งขึ้นอยู่กับการรวบรวมข้อมูล ว่าตรงกับความต้องการของผู้ใช้เพียงใด ใครยังไม่เสร็จคะ อีกหลายคนเร็วเลยค่ะ เดี๋ยวตอนท้ายครูตาจะมีภาพสวยๆมาให้ดูนะคะ แต่ว่าตอนนี้ต้องเขียนให้เร็ว นะคะเขียนเร็วแต่ไม่ใช่เขียนช่วยนะคะ โหใครถอนหายใจดังเกินนะ เสร็จไหมคะ เสร็จแล้ว อันไหนเราอ่านข้อที่3พร้อมๆกันสิคะข้อที่3ว่ายังไง อะไรคะ
พบว่าสมบูรณ์ซึ่งขึ้นอยู่กับการรวบรวมข้อมูลว่าตรงกับความต้องการของผู้ใช้เพียงใด
เสร็จแล้วนะคะต่อไปที่ข้อ4นะคะข้อ4ดูสิคะข้อ4เขาว่าอย่างไร ข้อ4ทำไมคะ ชัดเจน ข้อมูลที่ดีต้องชัดเจน แล้วก็ กระทัดรัด เขียนสิครับข้อที่4แล้วไงครับ เขียนเร็วแล้วก็ต้องเรียบร้อยด้วยนะคะ อ้าวข้อที่4มันสั้นง่ายๆนะคะสั้นไม่ยาว และต่อไปข้อที่เท่าไหร่คะ ข้อที่5นะคะ ข้อที่5ว่าอย่างไร สอดคล้องกับความต้องการใช้งานนะคะ สอดคล้องกับความต้องการใช้งาน ข้อที่5นะคะสอดคล้องกับความต้องการใช้งาน เดี๋ยวรอเพื่อนก่อนนะคะ เดี๋ยวรอเพื่อนก่อน รอเพื่อนสักครู่นะคะ ข้อมูลที่ดีควรมีกี่ข้อคะทั้งหมดกี่ข้อข้อมูลที่ดี กี่ข้อคะ5ข้อใช่ไหมคะไหนทบทวนที่5ข้อมีอะไรบ้าง ข้อที่1ว่าอย่างไร ข้อที่1ว่าอย่างไรคะ ข้อที่1ถูกต้องเชื่อถือได้ใช่ไหมคะข้อที่2ว่ายังไง รวดเร็วนะคะข้อที่2คือ รวดเร็ว และเป็นปัจจุบันใช่ไหมคะ ทันต่อความต้องการของ ผู้ใช้ ต่อไปข้อที่3นะคะ ข้อที่3อะไรคะ อะไรคะ ครบถ้วนสมบูรณ์ ซึ่งขึ้นอยู่กับการรวบรวม ว่าตรงกับ ความต้องการของผู้ใช้เพียงใด ข้อที่4อะไรคะข้อที่4อะไรจักรพรรดิข้อที่4ว่ายังไงคะ ชัดเจนกระทัดรัด และข้อสุดท้ายคือข้อที่5อะไรคะ
ของกับความ ใช้งาน
สอดคล้องกับอะไรคะ กับความต้องการใช้งาน เมื่อสักครู่เราก็รู้นะคะ เมื่อสักครู่ เราก็ทราบถึง ที่มาของข้อมูลใช่ไหมคะว่าเราได้รับข้อมูลจาก อะไรบ้างคุณครูก็มีภาพมาให้เด็กๆดูนะคะ ข้อมูลจากภาพเราได้จากอะไร ข้อมูลที่ภาพอะไรคะเราได้จากอะไรเอ่ย โทรทัศน์ใช่ไหมคะ เราได้จากโทรทัศน์นะคะแล้วก็อะไรอีกโทรทัศน์เราได้เห็นอะไรบ้าง ถ้าโทรทัศน์เราเห็นรูปภาพเราได้ยินเสียงไหม ได้ยินไหมคะ